โอเคนะครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านทุกๆท่านด้วยนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้ผมก็จะมารีวิวแพ็คการ์ดที่ใช้แต้มแข่งขันหรือว่าแต้มแรงค์ในการแลกเปลี่ยนนะครับ ในส่วนของการแลกแพ็คการ์ดนี้นะครับ จะมีอยู่ทั้งหมด สาม รูปแบบนะครับ อันที่หนึ่งนะครับก็จะเป็นการใช้แต้มแข่งขัน สองพัน นะครับแลกกับนักเตะ โอ วี อาร์ แปดสิบถึงเก้าสิบสี่ นะครับ ส่วนอันที่สองนะครับจะใช้แต้มอยู่ที่ หกพัน จะสามารถแลกได้นักเตะ โอ วี อาร์ แปดสิบห้าถึงเก้าสิบสี่ นะครับ ส่วนอันสุดท้ายนะครับใช้แต้มสูงถึง หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย แต้มนะครับ เพื่อลุ้นรับนักเตะ แปดสิบแปดถึงเก้าสิบสี่ โอ วี อาร์ นะครับผม และนอกจากนั้นนะครับเรายังสามารถใช้แต้ม หนึ่งพัน แต้มแลกกับ สองพันห้าร้อย เพชรได้เช่นกันนะครับ
Yo, you hear that? Over, smell the aroma. Them done that already long time when I ramp, when I sleep, when I wake from a coma. You hear that? Get right in the water. Killers in the mist. Nah, they end up in the jungle. Killers in the jungle. Killers in the jungle. Yo, you hear that?